It's just a made-up website. I thought the video was fake, but maybe not?
เขาบอกว่าในหัวข้อนี้ฮะเขามีการอ้างอิงถึงเว็บไซต์นะฮะเกี่ยวกับผู้เล่นเกม Wick นะฮะเขาบอกว่าเป็นไปได้ที่หลักฐานเหล่านี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ <laughs> จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเด็กๆนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยเราจะต้องไปตามหาฐานข้อมูลที่เป็นเว็บไซต์ ซึ่งวันนี้นี่แหละค่ะเราก็ทำการปรับอันนี้ใหม่แล้วนะฮะ เขาเรียกว่าปรับกราฟิกให้มันดีกว่าเดิม นะเพราะว่า เหมือนกับว่าตอนนี้เรามีปัญหาในเรื่องของ แบบว่าเล่นเกมแล้วมันค้างเราก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมนะฮะ ซึ่งนี่เราก็ทำการใช้โปรแกรมใหม่แล้วนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องไปกันต่อเดี๋ยวขอเปิดเสียงดังเลยแล้วกันเพราะว่าโอ้โหตกใจจุงนะฮะอย่าพึ่งเลยนะฮะ อันนี้เป็นไอเทมไหมไม่ใช่นะฮะ ซึ่งก็ อุ๊ยเสียงอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าวิ่งไปก่อนแล้วกัน มันเสียงอะไร เสียงอะไรก็ไม่รู้อะค่ะแต่ว่าวิ่งไปก่อนแล้วกันเนาะ ทำไมหน้าจอ
วิ ว้าย หุย
ตัวใหม่เหรอเพคะ แกฉันเจอไอเทมแล้ว นี่ปะ มาแมงเต่าทองแมงเต่าทองบินออกไป บ้านของเธอไฟไหม้แล้ว ทุกคนเราเจอไอเทมหนึ่งอันแล้วมันลื่นกว่าเดิมเนาะเพราะว่าเราเปลี่ยนโปรแกรมอัดค่ะ เพราะว่าโปรแกรมเดิมมันเหมือนกับว่ายังไงอะโปรแกรมเดิมมันมีปัญหา เวลาอัดแล้วว่าไอเกมมันกระตุก เราหวังว่าการอัดครั้งนี้มันจะช่วยทำให้เครื่องเรามันแรงขึ้นนะฮะ ตอนนี้คือเราต้องหาอย่างเดียวเลยว่าจะมีไอเทมกี่ชิ้นนะฮะแต่เหมือนว่าจะมี3ชิ้นเนาะ เดี๋ยวขอหาก่อนละกัน อันนี้คือที่ไหนอะ ไม่รู้อะ นั่นไงเจอแล้ว ว้าย เสียงอะไร <coughs> เสียงอะไรอะ วิ่ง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  แคมป์นะคะ เฮ้ย เราจะพยายามไม่พูดคำหยาบเพราะว่าเราหยาบมามากพอแล้วเพื่อนๆโอ้โหเวละเทียนดับ โชคดีที่เจอเทียนพอดีนะคะเก็บเก็บ ไม่ที่นี่ไหนอะสะพานเหรอ เวและเฮ้ยเก็บไม่ทันนะ ว้าย ว้ายว้ายว้ายอย่าพึ่งนะหนู โอ้ยแกจะเก็บเทียนไม่ทันน่ะ แถวนี้มีเทียนไหมฮะขอหน่อย ขอหาเทียนก่อนแล้วกัน อุ๊ยโอ้ เออเอว ไปนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าว พวกหล่อนทำให้ฉัน อี อี ไม่กลัวหรอก เอ้า เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน เทียน เทียนเก็บ เออ thank you วิรู้เราพูดคำหยาบอีกแล้วอะ เอาล่ะ ตอนนี้เบลอร์มากค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่า จะไปไหนต่อดีนะคะ ตรงนี้มีอะไรเก็บไหมไว้ ไม่รู้ว่าอะไรตามนะคะแต่ว่าดีดี้ก็ต้องวิ่ง แล้วก็หาของไปด้วย อือหือ มันเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ ทุกคน เทียนจะหมดแล้วเวน บางที นั่นไงหมดแล้วอะ ว้ายกูว่าอะไรตัวเฮี้ยนี่แก อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมหรอ <laughs> เฮ้ยมีเสียงเดี๋ยว <laughs> ลามกมากเลยคนสร้างเกมนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆอ้าว ร้องได้หนำใจมาก อุ๊ย ว้ายช่วยด้วย เฮ้ย ฉันยังเก็บของไม่ครบ3อันเลยเว้ย ตรงนู้นมีเทียนนะคะ เหมือนว่าฉันต้องวิ่งไปก่อน เอ้ย เก็บ ไอ้สะ เก็บไม่ทันน่ะแก ฉันเหลือเทียนสุดท้ายแล้วอะ อุ้ย ตัวอะไรตามกูเดี๋ยวกูหาไอเทมก่อนนะคะ ฉันขาดอีกแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น แต่ว่ามันก็น่าจะแบบ นี่ปะวะ แถวนี้ไหม ไม่มีอะไรเหรอ ช่วยหน่อยก็ดีเนาะ ว้าย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ ดีแล้ว เพราะว่าฉันจะต้องหาของอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่สามารถข้ามคืนนี้ได้ถ้าเราหาของไม่ครบนะคะ แป๊บนึง it's getting dark ใช่ไหม เราจะได้ทำซับไง เดี๋ยวทุกคนงงว่ามันคืออะไร ต้องหารองเท้าเท่านั้นเราก็จะรอด มันจะไม่มีเทียนให้เราจริงๆเหรอวะ เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วที่ตายเพราะว่าฉันต้องหาเทียนอะแล้วฉันไม่เจอเทียนเลยมันเป็นไปไม่ได้อะเพื่อน ไม่มีเทียนโอ้ตกใจจุง อุ้ยทำไมหน้าตามัววะเกิดอะไรขึ้น อ๋อโดนผีหลอกจนหน้ามัว ตอนนี้เราต้องหาวิธีไปที่สะพานให้ได้นะฮะก็เมื่อกี้ฉันก็ไปสะพานแต่ว่าฉันไม่เจอ แล้วใจฉันไปยังไง นี่มีเทียนไหมฮะ นี่อันนี้มาแล้วเนาะ ไอสแกร์อะไร ฉันน่ะต้องพูดคำนั้นน่ะ เขาบอกว่าอยู่บนสะพานใช่ปะ เชี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แป๊บนึงนะ ขึ้นยังไงอะ แป๊บนึงสิ เลาะทางนี้อุ้ยเหี้ย โอ้ย วินั่นมันรองเท้าลูกเสือหรือเปล่าเพื่อน เหมือนรองเท้าลูกเสือเลย วิแล้วกูก็เดินมาไกลเลยอ่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไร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  เพราะว่ายังไงฉันก็ยังอยากแบบเอาให้มันครบก่อนนะถ้าผ่านไปโดยที่เราแบบไม่ครบเราก็คงนอนไม่หลับ นี่ไง โอ้ วิ่งวิ่ง เร็วเท่าที่จะเร็วได้เธอแปะฉันไม่ได้หรอกฉันเป็นบูกี้แมนเฮ้ย โอ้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 
อย่า เล่นกับฉัน
โหยเอ้ย โอ้ อี ไม่เป็นไรค่ะเธอ ก็ ครั้งหน้าก็ตั้งใจเล่นไงเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราแบบว่าเดินไม่ดีดูไม่คือเดินไม่ดูตามมาตาเรือนะคะ
ไอ้ อย่ามา เด็ก โต
อยากจะบอกมันร้องปลอมนะเพื่อน
อย่า แกมันยากว่ะไม่ได้ละ โอ๊ย
หงุดหงิดว่ะ หงุดหงิด ทำไม กันนะกันหนาเนี่ยโอ้
It's just a made up website. I thought the video.
เฮ้ยทำไมวะ ทำไมอ่ะ ฉันก็รู้สึกท้อแล้วนะ จริงๆ กูยืนเฉยๆได้ไหมเนี่ยยืนเฉยๆแม่งเลยเหนื่อยแล้วอะเล่นซ้ำเล่นซ้อนซ่อนเงื่อนอีกแล้ว อันนี้จะวิ่งเลยแล้วกัน นี่ห่านั่นมันชอบไหมเนี่ย มาเกิดใกล้เราอะเข้าใจปะ มันไม่ควรเว้ย คืออย่างน้อยมันก็ควรที่จะรู้อะว่าแบบ เฮ้ยเกิดไกลได้นะแต่อย่ามาเกิดใกล้อะไรเงี้ยมันไม่แฟร์เข้าใจปะ เออ แล้วแบบนี้มันยากไป ใครมันจะมาเล่น ทุกคนรู้สึกถึงพื้นกระเทือนปะ อ๋อ รำคาญอ่ะ จะฆ่ากูก็โอ้โห อย่าเล่นอย่างนี้ได้ไหมฮะ เด็กเปรต โอเคได้ขึ้นบนสะพานสักที โอ้ ก็คือ ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่สะพานอะ คือไม่เห็นหน้า โอ้ยตกใจจริงไม่ตกใจละไอสัตว์แค้นมึงเนี่ย เด็กเปรต ขอแบบเอางี้แล้วกัน ถ้ามันจะมืดก็ปล่อยมันมืดไป โอ้ย มึงจะมา เพื่อ อย่ามาเกิดใกล้ๆนี้ได้ไหมจ๊ะ ขอร้องนะหนูนะ ถ้ายังเห็นแก่หน้าพี่ หนูอย่าทำนิสัยอย่างนี้ เอาอีนี่ กูไม่ไหวละมาก ไอ้ แล้วก็มารับมือไงวะ ขอเถอะ ไม่ไหวละ แป๊บนึงขอเคลียร์ก่อน Oh my god Oh my god อย่า <coughs> สำลักหัวใจเลย โอเคทุกคนที่เราเปิดเทียนเนี่ยที่เราจุดเทียนเนี่ยเพราะว่ากลัวทุกคนมองไม่เห็นจริงๆนะคะอะไรเมื่อกี้อะไรโผล่ไม่เห็นจ้ะ sorry เด้อ เอาล่ะรอบนี้จะเป็นรอบ ที่เราจะ เป็นรอบที่เราจะชนะ เยอะเอ้ยอีกูว่าแล้วมึงเป็นตัวนั้น เป็นไงล่ะ ฉันรับมือกับตัวนี้ได้ง่ายมากเลย แต่ตัวอื่นๆก็ ยากนะ
อุ้ยเดี๋ยวข้างบ้านนะเดี๋ยวข้างบ้านนะ ใจเย็น
อย่าทำอย่างนี้ได้ไหมจ๊ะ ขอร้อง โหยแก ทำไมอ่ะ ถอยก่อนแล้วกัน โอ้ ฟัง ไม่กลัวค่ะ อะไรวะ เสียงควายไหนร้อง <laughs> เอาเหอะ อีนี่มึง อีห่านี่เป็นไร เหลือ2ปะ กั้นใจ เชี่ย เชี่ย กั้นใจ โอ้ โอ้ อย่าทำแบบนี้ ใจสั่น กูต้องชนะ กูต้องชนะ ทำไมมึง ทำไมรอบทิศทางเลยวะ ไม่เอา ไม่ อย่า อย่า อย่าเลย ขอร้อง อย่า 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 ไม่ดี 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 นะคะ เช้า yes oh my god oh my god oh my god สักที โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยเหลือเกินทำไมอ่ะ โอ้โห ตี 5แล้วฮะเนี้ย เอาล่ะ จบแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้เราเล่นมาทั้งหมด2ชั่วโมง12นะฮะ ก็ไว้เจอกัน part หน้าจริงๆนะ ก็วันนี้ไปแล้ว
I can't believe you called the cops before.
นะฮะ พอก่อน อ่ะ ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนเจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะ